คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับแดนเทพโต้หลัวนะครับว่ามีข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว intro มา
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life.
ก็สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านนะครับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับแดนเทพโต้หลัวนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับแดนเทพนะครับเป็นสถานที่ที่เทพและสัตว์เทพนะครับจากโลกต่างๆที่บรรลุเป็นเทพนะครับไปอยู่หลังจากที่เป็นเทพเนาะเทพจะไม่ได้รับอนุญาตนะครับให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของโลกมิติที่ต่ำกว่านะครับเว้นแต่จะเกี่ยวข้องกับการล่มสลายของโลกที่แดนเทพนั้นๆนะครับควบคุมหรือว่าดูแลอยู่นะครับแดนเทพโต้หลัวนะครับถูกปกครองโดยสภาเทพนะครับประกอบด้วยราชันเทพทั้ง 5 องค์นะครับแดนเทพนะครับกว้างใหญ่มากแดนเทพจะต้องมีพื้นที่นะครับที่เป็นมิติที่ต่ำกว่านะครับจำนวนมากๆนะครับเช่นมิติที่ 3 หรือมิติที่ 4 นะครับเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะครับให้เป็นแดนเทพมิติที่ 5 เนาะลักษณะทางกายภาพของแดนเทพนะครับคือดาวเคราะห์นะครับที่เชื่อมต่อกับโลกอื่นๆนะครับหลายๆมิติเนาะแดนเทพนะครับสามารถขยายและแข็งแกร่งขึ้นได้จากการดูดซับพื้นที่มิติอื่นๆนะครับแดนเทพนะครับเป็นบ้านของเหล่าเทพนะครับและสัตว์เทพเนาะที่มีตำแหน่งเทพยึดเหนี่ยวและหลอมรวมกับแดนเทพอยู่นะครับเพื่อไม่ให้ถูกกดขี่โดยจักรวาลนะครับแดนเทพไม่มีการดำรงอยู่ทางกายภาพเนื่องจากเป็นพื้นที่พิเศษนะครับที่มีอยู่ในดินแดนแห่งความคิดในมิติที่สูงกว่าโลกมนุษย์เนาะแดนเทพโต้หลัวนะครับยึดตัวเองเข้ากับพื้นที่ทั้งหมดในจักรวาลโต้หลัวนะครับและยังเชื่อมต่อกับจักรวาลอื่นๆอีกหลายแห่งด้วยนะครับแดนเทพปกติจะเริ่มต้นจากพื้นที่4มิตินะครับเมื่อสร้างขึ้นใหม่ราชันเทพนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการสร้างนะครับเพื่อให้เติบโตไปเป็นพื้นที่5มิตินะครับโดยปกติคุณสมบัติของแดนเทพนะครับจะขึ้นอยู่กับราชันเทพที่เป็นคนสร้างแดนเทพนั้นๆขึ้นนะครับดังนั้นแดนเทพแต่ละที่นะครับจึงแตกต่างกันไปนะครับตามคุณลักษณะของราชันเทพเนาะมีกฎในตัวเองนะครับราชันเทพที่สร้างแดนเทพนั้นๆนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงและปรับแก้กฎได้นะครับแดนเทพนะครับถูกควบคุมโดยกฎและภัยพิบัติของจักรวาลนะครับที่ปกครองแดนเทพนั้นๆนะครับนี่จึงเป็นต้นกำเนิดของภัยพิบัติฟ้าผ่าในจักรวาลโต้หลัวนะครับเมื่อคนหรือสัตว์วิญญาณกำลังจะกลายเป็นเทพนะครับจะต้องฝ่าฟันภัยพิบัติไปให้ได้นะครับแดนเทพที่ถือกำเนิดใหม่นะครับรองรับราชันเทพได้เพียงแค่6คนนะครับก่อนที่แดนเทพจะถึงขีดจำกัดนะครับจำเป็นจะต้องพัฒนาแดนเทพให้ไปสู่ระดับที่สูงขึ้นนะครับเพื่อให้สามารถรองรับเทพจำนวนมากขึ้นได้นะครับ แต่แดนเทพปกตินะครับจะมีราชันเทพเพียง1คนเท่านั้นนะครับ เนื่องจากอุดมการณ์ของราชันเทพแต่ละคนจะขัดแย้งกันนะครับ ทำให้แดนเทพโต้หลัวนะครับเป็นหนึ่งในแดนเทพที่มีความพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าราชันเทพนะครับหลายๆองค์เนาะมาช่วยกันดูแลแดนเทพนะครับการล่มสลายของแดนเทพนะครับจะนำไปสู่ความผันผวนของกาลเวลาและอวกาศนะครับ อย่างรุนแรงเลยและอาจถึงขั้นเกิดความปั่นป่วนของเวลาและอวกาศนะครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ โลกและจักรวาลที่แดนเทพเชื่อมต่ออยู่จะถูกทำลายไปพร้อมกับแดนเทพด้วยนะครับ เพราะเป็นพื้นที่ที่แดนเทพนั้นๆนะครับครอบคลุมอยู่เนาะในปัจจุบันนะครับมีแดนเทพทั้งหมด7แห่งนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลแดนเทพโต้หลัวที่ผมรวบรวมมาถ้ามีข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับผม